สวัสดีครับ ป้อก๊าแม่ก๊า ขายอะหยังครับ
ขายหยัง
เอาจิ๊นลาบกิโล เอา นางกวักก็มีเนอะนี่นะ
เหลือก้าซ่าเนาะ จิ๊นลาบมันมีแล้ว
มีแล้วเนาะ ฮะ
เหลือก้าจิ๊นซ่าเอา
เนี่ย พี่น้องแก้วมังกรเนอะ ครับ กาดนัดบิ๊กซีครับ ร้านของกัปตันมาเวลครับผม ครับ ลองกองก็มี กิ๋นลองกองแล้วก็ล่องกองล้ำลำ อันนี้นางกวักนะพี่น้องนะ
นางฟ้าค่ะ
นางฟ้า เจ็บกว่าตกสวรรค์มาเนี่ย ครับผม บายบายเด้อ ครับ ขอบคุณ ครับ เตียวแอ่วกาดนัดพี่น้องเอ๋ย กาดนัดบิ๊กซีเอ็กต้าเชียงใหม่ 2 ครับ มีทุกวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ครับผม อาทิตย์ละ 3 วัน ช่วงเวลาเย็นๆ นะครับ แดดร่มลมตก สวัสดีครับแม่เลี้ยง สวัสดีช่าง สวัสดีผู้ชมทางบ้านก่อน น่า เจ๊เกต คุณเกสรนะ นี่กะเพรากะเพรามีหมดอ่ะนี่ อุดหนุนได้นะพี่น้องเนอะ นี่ครัวกะเพราพี่เกตนี่นะ ราคาตามนี้ตามป้ายครับ นี่ครับ ขอบคุณครับผม เนี่ย ก็เป็นคลิปเอาไว้ดูหมอกหอมปากหอมคอครับพี่น้อง ครับผม ครับ สำหรับร้านนี้ครับผม ป้านกน้องทายนะครับ ไก่ทอดหมูทอด ลุงหนานติดใจตัวนี้ครับผม ไก่ครับผม สองไม้ครับ ครับ พี่น้องมาอุดหนุนได้นะครับ ที่กาดนัดบิ๊กซีนะครับผม นี่สาขา 2 นะครับเนาะ สาขา 1 อยู่ที่ไหน
รวมโชคค่ะ
รวมโชคนะครับพี่น้อง สาขา 1 รวมโชคเนอะพี่น้องเนอะ นี่ครับ ป้ายนี้ สาขา 2 นะครับผม ป้านกน้องทาย ไก่ทอด หมูทอด สมุนไพรนะครับผม สะอาด อร่อย ถูกหลักอนามัยครับผม อร่อยกว่านี้บ่มีแถมแล้วนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ